สวัสดีค่ะ อ้าว กดถ่ายทอดสดตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่มาติดตาม Stephan Nai นะคะวันนี้ ก็มาทักทายกันในไลฟ์สดหลังจากไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะ ก็เนื่องจากว่า มี ประเด็นพิเศษ จะมีการยกย้ายของ ดาวสำคัญดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ นะดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาวที่เป็น ประธานฝ่ายศุภเคราะห์นะคะเป็นดาวสำคัญดวงหนึ่ง ในระบบนะคะ การทำนายของโหร ถือว่าเราดู ดาวพฤหัสบดีเป็น หลักใหญ่ ในการทำนายไม่ว่าจะเป็นดวงคนธรรมดาทั่วไป หรือว่าเป็นดวงเมืองก็ดีหรือดวงโลกก็ดีดาวพฤหัสบดีนี่ก็จะเป็น ตัวบ่งชี้อะไรหลายๆอย่างเนาะทีนี้ เนี่ยวันที่ อัดคลิปอยู่ใน Stephan Nai อัดคลิปอยู่เนี่ยวันนี้เป็นวันที่ 11 มีนาคม 2564 นะ ก็ใกล้ละนะคะใกล้ที่ดาวพฤหัสจะย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งถือเป็นการย้ายครั้งใหญ่นะ ในรอบปี 2564 นะคะ ก็เลยต้องมาคุยให้ฟังนะ มาคุยให้ฟังเพราะว่าที่ผ่านมานะขอขยับนิดนึง ที่ผ่านมานะคะก็ถือว่า มีเหตุการณ์ความวุ่นวายนะทั้งทางในบ้านเมืองเรานะทั้งทางในโลกนี้เนี่ย ค่อนข้างเยอะมากพอสมควร นะอันเป็นผลเนื่องจากดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนอับแสงมากที่สุดในรอบ 12 ปีคือดาวพฤหัสบดีนี่เขาเป็นดาวขนาดใหญ่ เวลาเขาโคจรครั้งหนึ่งนี่จะกินเวลาระยะเวลาประมาณ1ปีนะคะปีละราศี12 ราศีก็12 ปีก็จะครบ1รอบนะคะดังนั้นเนี่ยในรอบปีที่ผ่านมา 2563 ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในรอบวงโคจรที่ ตกอยู่ในตำแหน่งนิดนะคะในตำแหน่งนิดในภาษาโหรน่ะนิดก็แปลว่านิดๆหน่อยๆไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่า ดาวพฤหัสบดีในปีที่ผ่านมาเนี่ยอับแสงอยู่ในช่วงอับแสงจนถึงทุกวันเนี่ยตอนที่พูดคลิปอยู่เนี่ยก็อ่อนอับแสงอยู่นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเปรียบเทียบได้เหมือนกับเทวดาที่รักษาเมืองรักษาโลกใบนี้แล้วก็รักษาดวงชะตาคนบุคคลแต่ละคนด้วยเปรียบเหมือนกับเทวดา นะ แต่ถ้าหากว่าเป็นในทางแบบ อาชีพ ก็เปรียบได้กับหมอกับพระกับครูนักกฎหมายหรือตำรวจทหาร ไม่ใช่ทหารด้วยนะ ผู้ใช้กฎหมายอ่ะผู้ปกครองนักปกครองอะไรอย่างเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องของการใช้กฎหมายเรื่องของนักปกครองเรื่องของ ตำรวจอย่างเงี้ยคุณหมออย่างเงี้ยค่อนข้างไม่ค่อยมีแรง นะเห็นได้ชัดเลยเรื่องของตำรวจ เนี่ยโดนหนักมาก <laughs> โดนหนักมากจริงๆนะในรอบ12ปีเราไม่เคยเห็นตำรวจอ่อนแอขนาดนี้มาก่อนเลยนะ โดนสารพัดทุกอย่างเลยก็น่าเห็นใจถือว่า น่าเห็นใจผู้ปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าถ้าแข็งจนเกินไปนะคะแข็งมากเกินไป ก็โดนอีกนะอ่อนเกินไปก็โดนอีกนะดังนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดว่าอันนี้เป็นผลสะท้อนจากดวงดาวเห็นไหมดาวพฤหัสอยู่ในจุดที่อ่อนด้อยอับแสงที่สุดก็เลยส่งผลให้ ผู้รักษากฎหมายนี่ไม่มีแรงก็เหมือนเทวดารักษาเมืองที่ไม่มีแรง นะ ดังนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งคุณครูก็ดีทั้งคุณหมอก็ดีทั้งคุณตำรวจก็ดีนะ พระสงฆ์องค์เจ้าเรียกว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าเห็นใจ ก็อ่านตามดาวอ่ะง่ายๆเลยเนาะก็เราก็ไม่ได้ ตีความอะไรยุ่งยากเลยคือมันเป็นจุดอ่อนแสงที่สุดของดาวพฤหัส เมื่อเป็นจุดอ่อนอับแสงที่สุดของดาวพฤหัสในรอบ12ปีย่อมหมายถึง การแสดง ฤทธิเดช ต่างๆไม่มีแรง เทวดาที่รักษาเมืองไม่มีแรงนั่นเองนะคะ แต่ข่าวดีก็คือเราได้อดทนมาจนถึงเกือบที่สุดแล้วเพราะว่าวันที่ 29 มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะปี 2564 นี้นะคะตั้งแต่เวลา 11:48 น.
เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะพ้นจุดอับแสงไปเลยนะคะพ้นจากจุดที่เป็นนิดนะ ขึ้นไปอยู่ราศีกุมก็มีกำลังฟื้นกลับขึ้นมามีกำลังฟื้นกลับขึ้นมาก็จะทำให้ ผู้รักษากฎหมายนะคะคุณหมอคุณครู พระสงฆ์องค์เจ้าคือเทวดาที่รักษาเมืองกลับมามีกำลังอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็จะได้เห็นการใช้กฎหมายที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น การ ที่ คนที่ทำผิดถูกลงโทษเห็นทันตา อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็น นะในตั้งแต่29มีนาคมเป็นต้นไปก็ตรงตามตำราเลย เรียกว่า อ่านดาวนี่อ่านไม่ยากเลยนะคะอ่านแบบตรงตัวตรงไปตรงมานะคนนี้มันหลอกได้นะแต่ดาวเนี่ยหลอกไม่ได้นะเราอ่านดาวเราอ่านตรงๆตามอัลกอริทึมเลยนะคะ ก็อ่านง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ <laughs> นะว่าต่อไปเนี้ย ทางกฎผู้คุมกฎ ผู้ดูแลประเทศชาติจะกลับมามีกำลังอีกครั้งนะคะสวัสดีท่านที่เข้ามาส่องนะคะวันนี้พูดถึงเรื่องดาวพฤหัสบดียกย้ายในวันที่29นะเผอิญ เขียนหัวข้อไม่ทันนะมันไปกดไลฟ์สดซะก่อน <laughs> นะคะ นะดังนั้นคนที่รู้สึกหงุดหงิดใจ กับบ้านเมืองของเรานะว่าทำไมตำรวจไม่เข้มแข็งเลยทำไมนายกไม่เอาจริงสักทีทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหลายสิ่งหลายอย่างก็จะบอกว่าอดทนอีกนิดเดียวอดทนอีกนิดเดียวเดี๋ยวดาวพฤหัสจะเดินดีแล้วนะดาวพฤหัสเดินดีวันที่29มีนาคมนี้ตอน 11:48 น.ฝ่ายกฎหมายบ้านเมืองจะกลับมามีฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเรียกว่าใครทำอะไรไว้ก็จะต้องได้รับผลกรรมทันตาเห็น นะขอให้ผ่านจุดที่ อ่อนอับแสงอันนี้ไปก่อน ซึ่งก็ไม่กี่วันเองนะคะเราทนมาได้ขนาดนี้ <laughs> สำหรับดวงบุคคลนะดวงบุคคลเนี่ยก็ต้องไปดูกันอีกนะคะว่าดาวพฤหัสบดีของท่านเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอะไรแล้วก็เดินไปเป็นยังไงกับดวงชะตาของท่านท่านก็ต้องปรึกษาหมอดูส่วนตัวของท่านเนาะ สำหรับคนที่ดาวพฤหัสเดินดีก็ยินดีด้วยนะคะในทักษะจรแต่ละปีก็จะมี การเดินที่ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่า ตอนนี้กำลังจะพ้นจุดอับแสงแล้ว นะ กำลังจะพ้นจุดอับแสงแล้วนะปัญหาติดขัดทุกอย่างก็เริ่มจะคลี่คลายนะคะ เห็นชัดๆเลยในประเทศไทยเรา นะ การ บังคับใช้กฎหมายก็เริ่มกลับมาเข้มงวดมากขึ้นนะคะคนทำผิดก็เริ่มได้รับผลกรรม นะคะตรงตามตำราโหรเป๊ะเลยทีเดียวนะคนที่เป็นเรียนหมอดูนี่จะเห็นล่วงหน้าไปแล้วนะคนเรียนหมอดูนี่เห็นล่วงหน้าไปแล้วว่าอ๋อเดี๋ยวพอถึงวันนี้วันนี้มันจะเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้ขึ้น เราก็เลยไม่ค่อยเครียดกันเท่าไหร่ สำหรับเรื่องวัคซีนนะคะวัคซีนที่กำลังเข้ามาในประเทศเราเนี่ยก็จะมีการเริ่มฉีดกันแล้วใช่ไหมคะและอย่างที่บอกนะคะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของคุณหมอ นะคะเป็นเทวดารักษาเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็วัคซีนก็จะใช้ได้ดีพอสมควรในระดับหนึ่งนะคะแต่ยังไม่ถึงกับดีมากนะ ถ้าจะเอาดีจริงๆเนี่ยจะต้องไปนู้นเลยค่ะ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะเท่าที่เราเห็นรูปดาวนะเพราะว่า เนื่องจากเมื่อดาวพฤหัสเดินเข้าราศีกุมในวันที่ 29 มีนาคมแล้วเนี่ย มันจะมีการพักก็คือเดินถอยองศา นะถอยองศา มาพักที่ราศีมังกรอีกรอบหนึ่งในช่วงวันที่ 28 กันยา นะคะ เวลา 02:10 น.ก็คือเหมือนถอยลงมาที่เดิมอะแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะคะไม่ได้อยู่นานอะไร ก่อนที่จะยกย้ายเข้าราศีกุมแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเดินหน้าไม่ถอยหลังอีกแล้ววันที่ 8 พฤศจิกา 2564 ในเวลา 22:11 น.ก็คือ 8 พฤศจิกาเนี่ยเรามั่นใจได้ว่าเราจะได้ยา รักษาโควิดแบบดีจริงๆอ่ะ แบบ โอเคเสถียรมากอ่ะ ฉีดแล้วได้ผลแล้วก็ผู้คนทั้งหลายก็กลับมามีชีวิตปกติสุขกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีการเปิดประเทศในช่วงนั้นนะคะในช่วงปลายปีก็ประมาณเดือนพฤศจิกา ตาม การเดินของดวงดาวที่กลับมามีกำลังนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อดใจรอนะคะว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอะไรต่ออะไรจะกลับมาดีตอนไหนก็บอกคร่าวๆให้ฟังได้ว่า น่าจะกลับมาดีช่วง ตั้งแต่พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะเอาแบบยาวๆเลยไม่ถอยแล้วอะพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ยาวไปเลยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเดินนำหน้าดาวเสาร์ไปลิ้วลิ้วลิ้วและไม่คู่กันมาเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยปี63เนี่ยดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ตีคู่กันมาถือว่า ดาวพฤหัสจะเป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ส่วนดาวเสาร์เป็นประธานฝ่ายบาปเคราะห์ก็เหมือนพระกับโจรที่เดินคู่กันมานะคะย่อมที่จะหักล้างพลังกันและกันดังนั้น ดาวพฤหัสจึงเหมือนกับโดนบั่นทอนกำลังไปนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็ตกในตำแหน่งนิจด้วยในปีที่ผ่านมาก็เลยทำให้ พวก ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยออกมาป่วนเมืองกันได้ง่ายนะคะแล้วก็ดูเหมือนกฎหมายจะจัดการอะไรไม่ได้เลยนะคะ ดูเหมือนว่า จะไม่มีใครทำอะไรพวกเขาได้นะแต่ตั้งแต่29มีนาคมนี้เป็นต้นไปจะเริ่มแผงฤทธิ์แล้วนะคะดาวพฤหัสจะแผงฤทธิ์แล้ว นะแล้วก็จะทีนี้ก็จะมีการเก็บกวาดนะคะเก็บกวาดกันเกิดขึ้นนะสำหรับดาวพฤหัสก็ จะกลับมามีกำลัง แล้วนะคะก็ดีใจด้วยดีใจด้วยนะหลายคนเดี๋ยวแบบ โอ้ชีวิตแย่มานาน นะโอ้ทำไมทำดีไม่ได้ดีก็เพราะว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวฝ่ายดีเนี่ย มันอ่อนกำลังนั่นเอง พอดาวฝ่ายดีอ่อนกำลังมันก็เหมือนคนทำดีไม่ได้ดีบางทีเราก็น้อยใจนะ โอ้ทำไมทำไปแล้วเหมือนมันหายไปในอากาศเลยอ่ะ ทำไมคนที่ทำชั่วมันได้ดีกันโอ้โหโครมโครมโครมแหมมันน่าน้อยใจก็เพราะเนี่ยค่ะกำลังของดาวพฤหัสมีไม่พอสวัสดีนะคะท่านที่มาชมนะ ดังนั้น วันที่29มีนาคมนี้หลายๆวัดหลายๆที่หลายๆสำนักเขาจะมีการจัดไหว้ นะคะรับดาวพฤหัสย้ายราศีกันก็ อยากให้หลายท่านไป ถ้าไปได้เนาะไปไหว้รับก็ดีแต่ถ้าไม่สะดวกก็สวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะก็จัดส้มสัก5ลูกนะเพื่อบูชา รับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งท่านก็เป็นฤาษีอ่ะฤาษีก็เป็นตัวแทนดาวพฤหัสดาวครู นะก็ใช้ผลไม้นี่แหละค่ะสีส้มนะใช้ผลไม้สีส้มในการไหว้ท่านก็ได้5ผลอะไรอย่างเงี้ย นะก็ไม่ยากอะไรไหว้ดาวพฤหัสไม่ยากอะไรเพราะท่านเป็นฤาษีท่านก็ฉันแต่ผลไม้นั่นแหละ <laughs> นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ไหว้รับฤาษีก็ควรจะต้องเป็นคนที่มีศีลก็คือถือศีลสักหน่อยนะ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์อะไรประมาณอย่างเนี้ยเพื่อรับสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตตัวเองนะคะ ดาวพฤหัสก็จะพ้นจากจุดต่ำสุดแล้วนะคะเราก็จะได้เฮกันสักทีประเทศไทยจะได้มีแรงเดินหน้าต่อไปนะแล้วก็ดาวพฤหัสนี้ก็ยังเป็นตัวแทนของความรุ่งเรืองตัวแทนของโชคลาภ ความดีต่างๆนะคะที่ ดูเหมือนว่าปี63ที่ผ่านมามันจะหา อีตรงนี้ยากเหลือเกิน เดี๋ยว29นี้ค่ะจะกลับมาดีอีกครั้งนะจะกลับมาดีอีกครั้งแล้วก็ หลายคนอาจจะมีโชคมีลาภละนะ ก็ลองเล่นกันพอหอมปากหอมคอนะคะเลข5เลข5ก็เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสนะ5อาจจะมาก็ได้นะในงวดวันที่1เมษายนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นแม่หมอให้หวยอีกนะ <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะดาวพฤหัสกลับมามีกำลังอีกครั้งนะคะก็คือเลข5นะแต่ว่า5เนี่ยจะไปเจอกับอะไรไม่ทราบเหมือนกันก็ลองผสมปนเปกันดูนะคะ สวัสดีค่ะพี่สมบูรณ์ลีนะขอบคุณที่มานั่งเป็นเพื่อนนะสเตฟานจะได้ไม่นั่งพูดอยู่คนเดียว <laughs> ลืมว่าจะเขียน หัวข้อลงไปแล้วมันมือไปกดไลค์ก่อนน่ะกดไลค์สดก่อนนะเลยไม่ได้เขียนเลยว่า จะบอกว่าดาวพฤหัสกำลังจะ พ้นจุดอับแสงแล้วนะ ให้พวกเราเตรียมไหว้รับดาวพฤหัสพ้นจุดอับแสงแล้วก็เตรียมเดินหน้าประเทศไทยนะประเทศไทยจะมีสิ่งดีๆเข้ามา เยอะแยะเลยล่ะหลัง29มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะ ก็พ้นจุดอับแสงแต่ว่าจุดระวังก็คือเดี๋ยวมันจะมีจุดที่กลับมาเป็นนิดอีกรอบหนึ่งประมาณเนี้ย28กันยาจะพักอยู่หน่อยหนึ่งถึง8พฤศจิกาแต่ก็ไม่นานไม่กี่วันนะคะไม่กี่วันกลับมาพักที่ราศีมกรเป็นตำแหน่งนิดแต่เดี๋ยวก็เดินหน้าแล้วก็ไม่กลับมาอีกละ12ปียาว นะ <laughs> ดังนั้นนะคะใครอยากจะทำการมงคลใดๆอยากลงทุนอยากซื้อหา อสังหาริมทรัพย์ อยาก เปิดบริษัทอยาก ให้เลือกช่วงดาวพฤหัสมีกำลังนะคะ29 มีนาคมตั้งแต่ 11:48 น.เป็นต้นไปนะคะ ช่วงนั้นดาวพฤหัสบดีมีกำลัง ฟื้นคืนขึ้นมา ทำการมงคลใดๆจะดีกว่านะคะตอนช่วงนี้มีนาคมนี้ดาวอยู่ในจุดอับแสงอ่อนแสงเป็นตำแหน่งนิดนะก็ถือว่ายังไม่โอเคนักนะคะยังไม่โอเคนักนะสำหรับการที่จะริเริ่มโครงการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือจะลงทุนอะไรก็ยั้งมือไว้หน่อยหนึ่งก็ดี <laughs> นะคะยั้งมือไว้สักนิดหนึ่งนะ นี่ก็มาบอกให้ฟังกันนะคะในสไตล์คนที่เรียนโหราศาสตร์ ส่วนคนที่เขาเก่งๆนะครูที่ เป็นโหรเก่งๆเนี่ยโห หลายท่านเนี่ยก็ยิ้มละนะคะเพราะว่าเห็นตะไกลแล้วแบบว่าจะพ้นจุดต่ำสุดแล้วนะประเทศชาติจะเดินหน้าแล้วนะคะแล้วประเทศไทยก็จะมีข่าวดีหลายเรื่องตามเข้ามา นับตั้งแต่ 21 เมษายนเนี้ยที่จะถึงเนี้ย 21 เมษายน 2564 เนี้ยจะเป็นวันเกิดดวงเมือง ซึ่ง วันเกิดดวงเมืองปีนี้นะคะราหูจะเปลี่ยนทักษานะคะดาวราหูซึ่งค้นทรัพย์ดวงเมืองอยู่จะเปลี่ยนทักษาเป็น สีจรค่ะพอดาวราหูเปลี่ยนทักษาเป็นสีจรในวันเกิดของประเทศไทยปั๊บเท่านั้นแหละค่ะ จะมีโชคใหญ่ นะราหูจะให้โชค ราหูจะให้โชคประเทศไทยนะคะ เป็นเรื่องอะไรนะก็คงเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะหลายอย่างที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ นะแต่ราหูเนี่ยเป็นเลข8เนาะหมายถึงคนจีนน่ะอาจจะได้เงินอะไรบางอย่างมาจากประเทศจีนนะคะเราก็มาลองจับตาดูกันดูนะคะว่า เราจะได้โชคได้ลาภอะไรมาจากทางประเทศจีนมาลงทุนอะไรให้เรา ที่ได้ยินข่าวแว่วๆมาตอนนี้ก็คือดิจิตอลหยวน ที่อาจจะมาจับมือกับเงินบาทไทยที่ทางจีนเขาจะลงทุนอะไรของเขาอยู่ ก็น่าจะเป็นเรื่องของเงินดิจิตอลนะคะ ที่ได้ยินข่าวมาแล้วนะ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะที่มากับ ระบบการเงินแบบใหม่ของโลกเรา แล้วก็อาจจะมีความร่วมมือกันระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเราได้ ได้ประโยชน์นะทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่า 21 เมษายน 2564 นี้เราจะได้ประโยชน์อะไรกันทั้งประเทศ จากราหูค้นทรัพย์กลายเป็นราหูให้โชคแหมดีจังเลยเพราะฟังแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะว่า อยู่ๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี โชคลาภอะไรนะเข้ามาสู่ประเทศไทยเรานะจาก จีนซึ่งเป็นเหมือนกับพี่น้องนะเผ่าพันธุ์เดียวกัน <laughs> คล้ายๆพี่กับน้องเลยประเทศจีนกับประเทศไทยนี่จริงๆมีความ ผูกพันแน่นแฟ้นนะคะมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานีนะ ไทยจีนนะซึ่งก็ค่อนข้าง แยกกันไม่ค่อยออกนะคะนะคนจีนคนไทยก็เหมือนเผ่าพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ <laughs> นะ อ่ะอันนี้ก็แวะมา บอกข่าวดีกันนะคะแวะมาบอกข่าวดีกันก็เตรียมตัว รับโชคนะคะเตรียมตัวรับโชค อีกไม่กี่วันนี้เอง นะหวังว่าครั้งนี้เราจะผ่านพ้นวิกฤต ทั้งทางเศรษฐกิจและวิกฤตการเมือง วิกฤตทาง โรคระบาดอะไรต่ออะไรไปด้วยกันแล้วก็เข้าสู่ยุคศิวิไลแท้จริงของประเทศไทยเรานะคะขอให้พวกเราอดทนอีกไม่กี่วันเองนะคะก็ ทำดีพูดดีคิดดีเนาะ นะคะก็สิ่งใดๆที่ มัน ไม่ดีต่อใจก็ให้มันผ่านพ้นไปให้มันอยู่กับ ปีเก่าซะแล้วเราทำอะไรที่ไม่ดีก็เก็บมาเป็นบทเรียนนะเราก็จะได้ไม่ทำอีกนะคะก็เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำก็จะกลายเป็นชาวศรีวิไลแท้จริง ชาวศรีวิไลเนี่ยเขา มีความดีตั้งแต่ความคิดแล้วอะต้องคิดดีก่อนคิดดีแล้วก็ พูดดีแล้วก็ทำดีมันจะดีสามสิ่งผลลัพธ์ก็จะออกมาดีนั่นแหละคือสิ่งที่ดาวพฤหัสบดีชอบ นะพอคิดดีพูดดีทำดีแล้วชีวิตก็ดีมันก็จะเป็นชาวศรีวิไล ซึ่งมีความสุขนะเราได้เห็นแล้วว่าปี63เนี่ย มันเกิดอะไรที่มันแย่ๆเยอะมาก ถ้าเราพูดเลวทำเลวคิดเลว สิ่งเลวๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรามัน มันเป็นเหมือนกับบทเรียนอะนะที่ผ่านมาเนี่ย เกิดความวุ่นวายเกิดอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะแยะมากมาย ในประเทศชาติเนี่ยก็เป็นเหมือนบทเรียนให้หลายๆคนนะได้ศึกษานะว่าอ๋อถ้าเราให้ทุกข์กับท่านทุกข์นั้นจะถึงตัว ถ้าเราพูดไม่ดีกับคนอื่นพิมพ์ไม่ดีคอมเมนต์ไม่ดีกับคนอื่น สุดท้ายมันเป็นบูมเมอแรงตีกลับมาที่เราทั้งนั้นแหละไม่ว่าเราจะถูก ด่ากลับไม่ว่าจะถูกคดีความถูกฟ้องร้องเสียเงินเสียทองเสียเพื่อน อะไรต่ออะไรมันเป็นบทเรียนหมดเลยว่าถ้าเราคอมเมนต์โดยที่เราไม่รักษาน้ำใจคนอื่นคนอื่นก็จะไม่รักษาน้ำใจเราเช่นเดียวกันนี่เป็นบทเรียนที่ผ่านมาทำให้ในปี64หลายท่านน่าจะ ระมัดระวังในการใช้คำพูดแล้วก็ใช้ชีวิตนะระมัดระวังความคิดการกระทำคำพูดของตัวเองมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ประเทศไทยเราก้าวสู่ความเป็นศิวิไลยิ่งขึ้นตามที่เขาบอกว่าต่อไปจะเป็นยุคศิวิไลใช่ไหมมันจะศิวิไลไม่ได้ถ้าเรายังด่ากันอยู่นะคะถ้าเราไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดเรายังด่ากันอยู่มันจะศิวิไลไม่ได้ แต่หมายความว่าปี63ทุกอย่างที่ผ่านมามันผ่านมาให้เราเรียนรู้ เพื่อที่ต่อไปเราจะได้ขัดเกลาตัวเองให้ศิวิไลยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ <laughs> อ่ะ เตรียมรับดาวพฤหัสย้ายองศาเข้าสู่ราศีกุมกัน และขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกๆด้านนะคะวันนี้สเตฟานขอไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะคะขอให้มีความสุขกันมากๆสวัสดีค่ะ